โอ้โหโอ้โห เออ
ก็ตกใจที่มัน
มันวืดวาบวืดวาบพายเรือ นี่ไงถึงแล้วครับถ้ำนางฟ้า แรงของวังเวียงมื้อนี้สิพา
ยังคนหนึ่งก่อน
ไปนั่งเรือหางยาว อยู่ที่วังเวียงด้วยครับ โอ้บรรยากาศดีดีมากๆครับบรรยากาศดีมากๆครับอยู่วังเวียง โอ้ ครับผมครับผม นี่บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศอยู่วังเวียงครับ โอ้
ไม่นั่งไปหรอ ไม่สองครั้งแล้ว
เอกไปนำกันครับผม
ไป
เป็นยังไงอันพี่น้องท่องเที่ยวหลายบ่ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็หลายอยู่ครับ
มื้อนึงนี่แล่นจักเที่ยว
ประมาณ2เที่ยว3เที่ยว
บ่อ๋อไปจักกิโลนี่เฮาไปกลับ ไกลปานใด
ครับผม
5 กิโลครับ
ประมาณ5 กิโลหมายถึงว่าไปกลับแม่นบ่
เดี๋ยว
โอ้ไป
5 กิโล
โอ้ก็สิเป็น10 กิโลบ่ตัวนี้
ขอ เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ข้ามง่าย
นี่ครับบรรยากาศของแม่น้ำซ่อง ตอนเย็นของ เดือนตุลาคมครับบรรยากาศดีครับ ก็มี พี่น้องมาล่องเรือกัน ในน้ำนี่มีปลาหลายบ่
มีอยู่
บ่ครับมีคนหาปลาอยู่บ่
มี คนหาปลา
บ่โอ้ ถือถามถือคนตัวนี้เสี้ยนหาปลาตัวนี้ นับรวมๆแล้วนี่ประมาณจักลำ
กว่า
ร้อยกว่าเนาะ ตอนนี้เฮาบริการฮอดจักโมง
ก็จน มืดเลยครับ
จนมืด
ครับ เช้าถึงมืดเลย
เป็นถึง จักเท่าไหร่ทุ่ม2 ทุ่ม
ประมาณ
7ประมาณทุ่มหนึ่ง7 โมง เย็นดี อากาศดีเย็นดีครับ อากาศดีเย็นดี นี่คือการนั่งเรือหางยาว นั่งเรือหางยาว ล่องแม่น้ำซ่อง เมืองวังเวียง น้ำมันมีคือเป็นย่านใช่ป่ะ เดี๋ยว ภูเขาก็งามงามภูเขาก็ได้ โอ้ นักท่องเที่ยวมาจากไหนเนาะ เออ โอ้ มีนักท่องเที่ยวพายเรือ คายักนะครับ สวยสวยสวย มองนี่ มองดีน้ำเรียบแสดงว่าน้ำเลิกเด้อมองนี่ มองนี่น้ำต้องเลิก นี่ไงถึงแล้วครับถ้ำนางฟ้า ถ้ำนางฟ้าสวยงามมากเลย โอ้มองนี่คลื่นแห้งเว้ย โอ้บรรยากาศดีแห้ง บรรยากาศดีบรรยากาศดี เพื่อนๆที่มาเที่ยวอยากจะมาเที่ยวสปป.ลาว มีโอกาสได้มาทางวังเวียง เพราะว่าระยะทางจาก เวียงจันทน์ มาวังเวียง ในซุมื้อนี้มาสะดวกครับ มันมีทางด่วน มีทางด่วนมาสะดวกท่องเที่ยว เพราะว่า ออกจากเวียงจันทน์ ออกจากเวียงจันทน์เนี่ยมันจะมีมาทางเส้น มาทางด่วนมาวังเวียงก็ประมาณ100กิโล109กิโลนะครับ ก็แล่นรถประมาณชั่วโมงชั่วโมงเศษๆนี่แหละ บ่ถึงชั่วโมงครึ่ง นะครับก็สิฮอด วังเวียง บัดนี้เราก็สิหันหัวกลับเด้อบัดนี้ หันหัวกลับแล้ว ระยะทางเฮาก็สิกลับ เห็นบ่นักท่องเที่ยวเพิ่นก็พายเรือคายัก ครับ ท่องเที่ยว โอ้บรรยากาศดีครับ แถวนี้ต้นไม้ร่มรื่น บรรยากาศดี โอ้สาวเอ๋ยไผเลย งามเข้า ขอเว้า กับเจ้า สักคำได้บ่ หรือว่านางมีชายคอยรอ โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดีครับ สะพานข้างหน้าครับคือสะพานแดงที่เราผ่านมา สะพานข้างหน้านี่ครับ มากลับมาเห็นสะพานแดงครับสะพานแดง ที่นี่แม่น้ำซองวังเวียง ในเวลา 4 นาฬิกาหรือบ่าย 4 โมงเย็น ข้างบนก็มีบอลลูน ข้างล่างก็มีเรือหางยาว โอ้โหโอ้โห เออเออ ตามเลยแข่งเลยเอาเลยเออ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  เออ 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 ไปแข่งกันแข่งกัน ไปแข่งกัน โอ้ เออเออ เออเออเปียก เปียก เปียก โอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับ5 โมงแลงครับแม่น้ำซองวังเวียงโอ้บรรยากาศคักแน่ บรรยากาศสุดยอด สองข้างนี่ก็สิมีร้านขายอาหารครับ นั่งกินบรรยากาศยามพอแลงโอ้ มีความสุขครับ นะ สองข้างนี่สิเต็มไปด้วยร้านค้าครับ มีซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้ม คนมาใส่บริการ นั่งทานอาหารเย็นๆกับบรรยากาศเย็นๆ ครับฮอดแล้วฮอดแล้วบัด ถึงที่หมายแล้วรอดแล้วรอดแล้ว ไม่บ่แม่นฮอดเด้ รอดแล้ว
เอารอดแล้ว
เฮารอดแล้วครับบ่แม่นฮอดครับ เฮารอดแล้วรอดแล้ว
ลองให้มานั่งเรือกับ วัยรุ่นคนนี้นะจะสนุก
<laughs> สวัสดีครับเอก
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี
สวัสดีสบายดี
ถ้าได้มาเที่ยววังเวียงนะต้องนั่งเรือเนอะ
ต้องนั่งเรือ
ไม่ได้นั่งเรือเหมือนกับไม่ได้มาดูเมืองวังเวียงจริงๆ
แมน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 
งามหลายอยู่ตรงประมาณ10 กิโล
ครับผมขึ้นลง10 กิโล ครับ สุดยอดครับนี่คือวังเวียงแม่น้ำซอง ผู้ใดมักสูงกะพูนครับมักสูง ผู้ใดมีบอลลูนในขี้พร้อมครับพุ่นทางพุ่นเป็นบอลลูน ไปยึดว่าเป็นไงรอดแล้วมันว่า โอ้โหรอดแล้วบ่มันฮอดแล้วได้รอดแล้ว
เปียกหมดเลย
เปียกหมด โอ้ มาอีกจักรอบกันนะ คือมวน ใส่กันสัมภาษณ์แม่เนี่ยเป็นไดขี้นั่งเรือหางยาวว่าหั่น
ความรู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ถึงฝั่งแล้วก็รอดแล้ว
แล้วก็บางทีก็ตกใจที่มันวูบวาบวูบวาบ
มันวืดวาบวืดวาบ มันบืบวาบบืบวาบเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
มีความรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็จะมาอีก
ครับครับแม่นอยู่แต่ว่าบรรยากาศดีเนาะ ครับบ้านเฮาหายากอยู่แบบนี้บ้านเฮาบ่มีเป็นไงลุง นั่งเรือม่วนบ่
ช่วงน้ำลุง
เขาทาเนาะ บรรยากาศดีบรรยากาศดีน่ามา ครับ อันมาวังเวียงบ่ได้ขี่เรือหางยาวก็ซ้ำบ่มาเนาะ มัน adventure ตื่นเต้นดีครับผม
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีบรรยากาศดีครับนี่คือ แม่น้ำซองวังเวียงครับบรรยากาศดี มีเรือหางยาวบริการประมาณ100 กว่าลำครับ100 กว่าลำ โอเคสำหรับทริปนี้ ขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่ติดตามนะครับทริปนี้ดูทริปต่อไปเด้อสวัสดีครับ